สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆท่านนะครับผมวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทเนาะแต่ถ้าสามต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม สนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับมาครับพี่ๆบอนด่างบอนป้ายสวยๆสองสามสี่บารมีบอนนะครับผม ต้นนี้ครับพี่ด้านหน้านี้เลยชื่อว่าอ่า ซับเจริญซับเจริญใบกลมป้ายแดงสวยๆหลอดใหม่จึ้งมากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ซับเจริญสองร้อยบาทครับพี่ป้าย ป้ายจี๊ดแจ่มมากหลอดใหม่ป้ายแจ่มออกมาเลยนะพี่หลอดใหม่ป้ายแจ่มออกมาเลยซับเจริญครับพี่ซับเจริญใหญ่ๆกระถาง ห้าจุดห้า ครับล้นๆเลยสองร้อยครับพี่ซับเจริญเนาะ ด้านนี้เป็น อ่าไก่ทองประเสริฐฟอร์มกอครับพี่ไก่ทองประเสริฐกระถางห้ามีหน่อมาแล้วนะครับมีหน่อมาแล้วเนาะเนี่ยมีหน่อมีลูกน้อยมาแล้วมีประมาณสัก สามหน่อแล้วพี่ประมาณสามหน่อเนาะต้นนี้ไก่ทองประเสริฐป้ายสวยๆ พร้อมหน่ออีกสามหน่อสองร้อยบาทครับพี่กอนี้เนาะยกกอไปเลยยกกอไปเลยสองร้อยบาทไก่ทองประเสริฐป้ายสวยๆแจ่มๆจ้า ด้านนี้นาลีบูรพากระถางหกนิ้วครับ นาลีบูรพากระถางหกใหญ่ๆชมพูหวานๆสองร้อยบาทครับพี่กระถางหกนะกระถางหกเลยต้นใหญ่ๆสองร้อยบาทครับนาลีบูรพานะครับ ชมพูแป๊ดๆเลยด้านนี้เป็นเทพสายลุงกระถางห้านิ้วเทพสายลุง ด่างสวยจ้าเทพสายลุงนี่ เทพสายลุง อ่า สองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะพี่ตัวนี้เนาะสองร้อยห้าสิบบาทเทพสายรุ้งนี่หน้าสวยๆเลย ด้านนี้เป็นหลวงพ่อพูนกัดสีมาสุดแล้วนะพี่กัดสีหวานมาเลยกัดสีมาแล้วเรียบร้อยหลวงพ่อพูนตับ อ่าพระเกจินะพี่หลวงพ่อพูนเนาะสองร้อยห้าสิบบาทครับตัวนี้กระถางห้านิ้วหลวงพ่อพูนนี่แล้วก็มีต้นนี้ หลวงพ่อพูนสองร้อยห้าสิบด้านในเป็นลูกไม้เมล็ดครับพี่หน้าสวยใบใหม่นะนี่ใบใบเปิดด่างเหลืองทองมาสวยแบบนี้พี่ใบใหม่นั่นน่ะใบเหลืองทองสวยมากกระถางหกนิ้วครับ ลูกไม้ เพาะเมล็ดนะพี่ลูกไม้เมล็ดเนาะต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับหน้าสวยว้าวมากห้าร้อยห้าสิบลูกไม้ เมล็ดใบใหม่เปิดด่างเหลืองทอง สวยเลยเม็ดแดงแจ่มมากครับพี่เม็ดแดงแจ่มสวยมากอ่า ร้านนี้เป็นลูกไม้แยกหน่อเป็นไม้ป้ายนะพี่เป็นพื้นใบเขียวป้ายขาวนวลเนาะต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อไม้หน่อไม้หน่อกระถางหกนิ้ว นี่เป็นลูกไม้แยกหน่อมา อ่ะเอา ตัวนี้ต้นใหญ่ด้วยต้นใหญ่ไม้ป้ายไม้ป้ายแยกหน่อสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่สี่ร้อยห้าสิบ ลูกไม้ อ่าพื้นใบเขียวป้ายขาวออกนวลสวยนะพี่ไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อสี่ร้อยห้าสิบเป็นลูกไม้แยกหน่อนะครับ ถัดมาทางนี้เป็นอ่ามี พรมณีพรมณีครับพี่บอนกาบด่างพรมณีครับพรมณี สวยมาก นี่พรมณีสามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่พี่ๆที่ถามหาอยู่นะครับมีมาแบ่งครับพรมณีเริ่มงอกเริ่มแบบว่าตั้งฟอร์มสวยแล้วต้นนี้ใบกลมเลย พรมณีเริ่มเปิดเปิดด่างมาแล้วนะครับพี่เริ่มเปิดด่างมาเนาะพรมณีสามร้อยห้าสิบบาทครับ พรมณีอ่า อันนี้เป็น เอ่อ ไม้หน่อกับนาลีสยามนะพี่ไม้แยกหน่อเนาะไม้แยกหน่อ ต้นนี้เป็นขายไหมเนี่ย กระถางแปดนิ้วเลยอะไม้หน่อ เอ่อเดี๋ยวนะ แยกแต่อ๋อแยกตั้งแต่เดือนกุมภาพี่เดือนสองเนาะนี่เดือนสอง แยกมานานแล้วกับ นาลีสยามกระถางแปด เอ่อ แอดมินน้องก้อยเขาจะปล่อยไปนะ <laughs> กระถางแปดนิ้ว ก็อะไรดีอะไรพี่ ไม่เคยไม่เคย ยังไม่เคยแบ่งเลยนาลีสยามนาลีสยามบอนกาบชมพู เอา อ่าห้าร้อยบาทแล้วกันครับพี่ไม้หน่อเนาะไม้หน่อนาลีสยาม โตมาเดี๋ยวกัดชมพูสวยมากยิ่งกว่านี้อันนี้ไม้หน่อนะกระถางแปดเลยห้าร้อยบาทครับ นาลีสยามไม้แยกหน่ออ่า ถัดมาทางนี้มี อันนี้มณีล้อมเพชรครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าแผงเนาะมณีล้อมเพชรหน้าแผงมณีล้อมเพชรหน้าแผง อ่า ต้นละ สามร้อยบาทแล้วกันครับพี่กลุ่มนี้เนาะสามร้อยบาทสามร้อยบาทมณีล้อมเพชรหน้าแผงนะครับ สามร้อยบาทนี่ หน้าชมพู หน้าชมพู โอ้ตัวนี้หลอดใหม่แจ่มออกมาเลยสามร้อยบาททุกต้นนะครับพี่ตรงนี้เนาะ มีอยู่สี่กระถางมณีล้อมเพชรหน้าแผงนะครับด้านนี้เป็น เศรษฐีเมืองเพชรครับพี่เศรษฐีเมืองเพชรใบใหม่ด่างเหลืองทองออกมาสวยมากครับพี่ใบนี้ใบที่มือผมแตะอยู่ใบใหม่ล่าสุดนะพี่เศรษฐีเมืองเพชรเนาะสองร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้ สองร้อยห้าสิบบาทเศรษฐีเมืองเพชรนะครับ นี่บอกแล้วเล็กๆเขาจะด่างขาวก่อนพอโตมาจะมีด่างเหลืองแบบนี้นะครับพี่เศรษฐีเมืองเพชรเนาะ นี่สวยแจ่มเลยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเศรษฐี เมืองเพชรเนาะด้านนี้เทวาสุวรรณต้นใหญ่นี่เศรษฐีเมืองเพชรว่าใหญ่นะพี่เจอเทวาสุวรรณนี่ใหญ่กว่า เทวาสุวรรณใหญ่ครับพี่ไซส์ตั้งแม่เลยไซส์แม่พันธุ์ไซส์แม่พันธุ์แบ่งต้นใหญ่เลยนี่สามร้อยห้าสิบครับพี่เทวาสุวรรณต้นนี้เนาะกระถาง ห้านิ้วกระถางห้านิ้วต้นใหญ่มาก นี่ใบไม้ด่างสวยด้วย ใบไม้ด่างสวยด้วยเทวาสุวรรณสามร้อยห้าสิบนะครับใครจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์เนาะนี่ต้นนี้เลยใหญ่ๆเลยครับพี่เทวาสุวรรณ ดารานพรัตน์ ส่วนมากเอ้ยเมนเขาจะเก็บแล้วพี่แบ่งอ่าต้นนี้แล้วกัน ดาราต้นนี้แล้วกันดาราต้นนี้แล้วกันนะพี่แบ่งต้นนี้แล้วกัน ดารานพรัตน์กระถางห้านิ้วครับพี่ อ่า สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่สี่ร้อยห้าสิบดารานพรัตน์ต้นนี้นะครับแบ่งต้นนี้สี่ร้อย ห้าสิบบาทสี่ร้อยห้าสิบบาทดารานพรัตน์ อ่ะ โอเคแล้วก็มี อ่า ต้นนี้ครับพี่ เศรษฐีบูรพาต้นนี้ต้นนี้ นี่บอนกาบเศรษฐีบูรพา สามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เศรษฐีบูรพา ใบใหม่ด่างเหลืองออกมาเลยสามร้อยห้าสิบนะพี่สามร้อยห้าสิบเนาะ เหมือนจะมีฝนม่อแมะม่อแมะนิดหน่อยอะฟอร์มกอก็หน่อยครับพี่ต้นนี้เก้าทับโอ้โหสวยมากฟอร์มกอฟอร์มกอ กระถาง หกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วอันนี้หน่อครับพี่หน่อนะมีประมาณในกระถางมีหนึ่งแม่กับอีกสามหน่อแล้วพี่เนาะเก้าทับใหญ่ๆต้นนี้เก้าทับใหญ่ๆต้นนี้ คุ้มๆเลยครับพี่คุ้มๆเลย เก้าทับนี่ใบ นี้สวยมากใบนี้สวยมาก เก้าทับคุ้มๆ เอ่อกอใหญ่ หนึ่งพันสามร้อยบาทแล้วนะพี่หนึ่งพันสามร้อยบาทเก้าทับสวยๆนะครับพี่หน่อก็สวยนี่ฮับฮาบเลยเก้าทับ คุณแม่พร้อมหน่ออีกสามนะครับคุณแม่พร้อมหน่ออีกสามเก้าทับหนึ่งพันสามร้อยบาทหน้าทองหน้าแดงสวยๆนะพี่ด่างแจ่มๆเลยต้นใหญ่มาก เก้าทับตัวนี้หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ สวยใหญ่มากอ่า ด้านนี้เป็นไม้แยกหน่อชมพูทวีปครับพี่ไม้แยกหน่อชมพูทวีปสองร้อยบาทนะครับหน่อป้ายแจ่มๆเลยจ้ะหน่อป้ายแจ่มๆชมพูทวีปสองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาท ด้านนี้เรนูนคร ด่างสวยๆครับพี่เรนูนครเรนูนครต้นนี้ อ่ะ อ่ะเรนูนครสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ สองร้อยห้าสิบบาทเรนูนครต้นนี้เนาะ สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบเรนู นครนะครับผม ทางนี้มีอะไรกันบ้างอ่าสีกาญจนาภิเษกเจนสองครับพี่ป้ายแจ่มแจ่มสีกาญจนาภิเษกนะครับด่าง ชมพูขอบทองสวยๆสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่กระถางห้านิ้วนะสีกาญจนาภิเษก หน้าสวยหวานเจี๊ยบกันเลยจ้า แล้วก็ด้านนี้เป็นราศีสิงห์ตับราศีหนึ่งในสิบสองราศีนะพี่ราศีสิงห์นี่ เป็นอีกตัวที่สวยระดับท็อปๆเลยนะผมบอกเลย เนี่ยเห็นไหมเพื่อนไม้เขียวด่างขาวมีละอองม่วงๆนะพี่มีละอองม่วงๆเลยเนาะราศีสิงห์กระถาง อ่า หกนิ้วตอนนี้กระถางหกกระถางหกนี่ราศีสิงห์เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่แล้วก็มีต้นนี้เนาะนี่ อันนี้ด่างวากิวด่างวากิว ราศีสิงห์เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ ราศีสิงห์ ตัวท็อปของสิบสองราศีครับพี่ราศีสิงห์ผมบอกเลยจึ้งๆเลยเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับรักเอ้ย ไม้แยกหน่อรักเอยครับพี่ไม้แยกหน่อสามร้อยห้าสิบบาทครับรักเอยไม้หน่อนะไม้หน่อไม้แยกหน่อ รักเอย สามร้อยห้าสิบบาท ด้านนี้เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดครับพี่ลูกไม้เพาะเมล็ดใบใหม่ด่างเหลืองทองมาเลยใบนี้เลย ใบใหม่ล่าสุดด่างเหลืองทองฮาร์ปครึ่งมาเลยลูกไม้เพาะเมล็ดเจ็ดร้อยบาทนะครับต้นนี้ต้นใหญ่กระถางหกนิ้วต้นใหญ่กระถางหกนิ้วลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับเจ็ดร้อยบาท นี่ ด่างหลากสีนี่มีขาว อ่าขาวชมพูเนาะแล้วก็มีเหลืองทองสวยมากเจ็ดร้อยบาทตัวนี้กระถางหกคุ้มๆครับพี่ นี่ลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับต้นนี้ไม้ใหม่ฟอร์มกอไปเลยครับพี่มีหน่อด้วยชื่อว่าเทวีสุริยานะพี่ด่างสวยด่างเสถียรทุกใบเลยนี่ใหญ่มากเต็มถาดผมบอกเลย กระถางแปดนิ้วพร้อมหน่ออีก สอง สองหน่อแต่ไม่มั่นใจว่าสองใบเนี้ยมันเป็นคนละหน่อกันหรือเปล่านะพี่ถ้าไม่สองหน่อก็สามหน่อครับประมาณนี้เนาะ นี่อันนี้หน่อเขาสวยๆเลยหน่อฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งแล้วหน่อด่างสวยเลยพี่ไปดู หน่อด่างฮาร์ปสวยๆเลยครับนี่ เทวีสุริยาฟอร์มใหญ่กระถางแปดนิ้ว หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะพี่กรณีเนาะหนึ่งพันแปดร้อยกระถางแปดใหญ่ๆ แม่สวยลูกสวย สวยจัดหนึ่งพันแปดร้อยครับพี่คุ้มๆเลยต้นนี้ สายเลี้ยงฟอร์มกอหรือจะเอาไปแยกหน่อจะไปผ่าหัวนะพี่ต้นนี้คุ้มจัดเลยเทวีสุริยาไม้ใหม่จึ้งๆจ้ะ ด้านนี้สมบัติสยามไม้ป้ายไม้เก่าจำนวนน้อยนะครับพี่สมบัติสยามเนาะ อ่ะมีมาแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่สมบัติสยามนะครับมีแค่นี้แล้วหมดรุ่นแล้ว สมบัติสยามเนาะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบ อ่ะต้นใหญ่กันหน่อยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว เมืองนครชุมใบใหม่เปิดป้ายมาแจ่มมากนี่เมืองนครชุมนะพี่ เมืองนครชุมเจ็ดร้อยบาทครับต้นใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว นี่แล้วมีตรงนี้ต้นหนึ่งเมืองนครชุมนะครับ เจ็ดร้อยบาท ฟอร์มใหญ่ ไซส์ตั้งแม่ครับพี่ไม้ใหม่เมืองนครชุม เจ็ดร้อยบาทนี่ หน้าสวยๆป้ายแจ่มๆครับพี่ป้ายแจ่มๆต้นนี้ลูกไม้เพาะเมล็ดฟอร์มกอใบใหม่ออกเอ่อออกออกเหลือง ใบใหม่ด่างออกเหลืองนะพี่เนาะเหลืองนวลๆนี่ ลูกเต็มคอ ต้นนี้ลูกไม้เมล็ดนะครับพี่กระถางหกนิ้วเนาะกระถางหกนิ้ว ต้นนี้กอนี้กอนี้กอนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่ ลูกไม้เพาะเมล็ดลูกไม้เมล็ด ขายยกสิทธิ์เรียกว่าขายยกสิทธิ์พร้อมแม่พร้อมหน่อหนึ่งพันห้าร้อยครับพี่คุ้มๆต้นนี้ อ่ะ ต้นนี้อ่าชื่อว่า เดี๋ยวนะ อ๋อนภาพันดาวไม้ใหม่ครับพี่นภาพันดาวเนาะต้นนี้ นภาพันดาวด่างสวยเม็ด สีแจ่มสวยมากครับพี่นภาพันดาวสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ไม้ใหม่เนาะ ไม้ใหม่นภาพันดาวนะพี่รูปงามนามเพาะ สามร้อยห้าสิบด่างสวยแจ่มๆใบนี้ใบใหม่ล่าสุด สุดจัดบอก <laughs> ด่างสวยแบบละมุนละมุนเม็ดแล้วเม็ดแจ่มมากเม็ดเด่นมากนะครับไม้ตัวนี้พี่นภาพันดาวเนาะสามร้อยห้าสิบบาท อันนี้มีมณีมรกตครับพี่มณีมรกตเนาะใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ สวยๆเลยล้นกระถางอันนี้ไม่ได้อัพกระถางเฉยเป็นกระถางสี่นะก็ต้องไปกระถางหกกระถางแปดแล้วสองร้อยห้าสิบบาทครับเอ่อมณีมรกตมณีมรกต นี่ มณีมรกตสวยๆครับ ด้านนี้มี อ่าซับพูนผลต้นนี้ซับพูนผลหน้าแผงนะครับพี่หน้าแผงเนาะสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่สามร้อย ห้าสิบบาทซับพูนผลซับพูนผล แล้วก็มี อ่า เศรษฐีเรือทองต้นนี้ไหนนะนี่เศรษฐีเรือทองครับพี่เศรษฐีเรือทองสามร้อยบาทเศรษฐีเรือเรือทองนะพี่ไม่ใช่เรือนทองนะเศรษฐีเรือทองนะพี่ไม้ใหม่เนาะ สามร้อยบาทแล้วก็เดทินี่เดทินี่ ไม้ใหม่เหมือนกันครับพี่สามร้อยห้าสิบด่างชมพูฮาฟเคิงฮาฟเคิง อันนี้มีอ๋ออันนี้เป็นลูกไม้ผ่าลูกไม้ผ่า ลูกไม้ผ่า กระถางหกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วเดี๋ยวนะ ใช่หน่อไหมไม่ใช่ใช่ไหมต้นต้นเดียวกันสามร้อยห้าสิบบาทครับลูกไม้ผ่า ลูกไม้ผ่ากัดเม็ดสีแจมแจมด่างสวยๆครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็โชคล่ำซ้ำโชคล่ำซ้ำ นี่ โชคล่ำซ้ำใหญ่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 ด่างชมพูหน้าหวานหวานครับพี่หน้าหวานหวาน หน้าหวานหวานพาสเทลสามร้อยบาทครับโชคล่ำซ้ำ โชคล่ำซ้ำเมื่อวานโดนปล้นไปประมาณห้าหกกระถางนะพี่หน้าสวน ฮะ ยังกำลังไปกำลังไปอ่ะ โอ้ ไปไปกันต่อครับพี่อ่ะไม้ไม้แยกหน่อต้นนี้สาวนครชัยศรีครับพี่ไม้หน่อสาวนครชัยศรีสามร้อยบาทครับสามร้อยบาทสาวนครชัยศรีไม้หน่อต้นนี้นะครับไม้หน่อสามร้อยบาท ไป
เป็นบอนเก่า
พี่เพกใช่ไหมตอนนั้นอ่ะได้ อ่ะฟอร์มใหญ่กันหน่อยครับพี่อ่ามหาเศรษฐีเนาะมหาเศรษฐีน้องน้องมีหน่อกันแล้วนะครับพี่น้องน้องมีหน่อกันแล้วนะ มหาเศรษฐีฟอร์มกอใหญ่ๆครับพี่มีหน่อมีลูกมีเต้ากันแล้วสามร้อยบาทครับพี่ป้ายสวยๆกันเลยนี่ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วมหาเศรษฐีสามร้อยบาทครับพี่ใหญ่ๆพร้อมหน่อไปเลยแล้วก็ตรงนี้เป็น องค์หญิงทอฝัน ไซส์ใหญ่ตั้งแม่เช่นกันครับพี่เป็นแม่พันธุ์เช่นกันนี่สามร้อยบาทครับองค์หญิงทอฝันใหญ่มากใหญ่มากแล้วป้ายสวย ป้ายแจ่มสวยๆกันเลยองค์หญิงทอฝันนะพี่สามร้อย บาทสวยๆ สังวานนพรัตน์บอลกาบไม้เก่าครับพี่เดี๋ยวกัดชมพูตอนโตสวยมากนี่เริ่มกัดชมพูมาแล้วนะสังวานนพรัตน์ครับพี่สองร้อยบาท อาจารย์คงไม้หน่อใบกลมชมพูครับพี่ไม้แยกหน่ออาจารย์คงสองร้อยห้าสิบบาทครับ สองร้อยห้าสิบบาทตอนนี้เล็บมังกรแยกหน่อเช่นกันครับเล็บมังกรด่างสวยๆสองร้อยห้าสิบบาทครับเล็บมังกร แล้วก็บัวกันหา กระถางหกนิ้ว ต้นใหญ่สวยๆครับพี่บัวกันหาสองร้อยห้าสิบบาทครับ สองร้อยห้าสิบบัวกันหาตัวนี้เลยใหญ่ๆกระถางหกเลยนะพี่แล้วก็ อ่านางรากสดไม้แยกหน่อ นางรากสดแยกหน่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งร้อยห้าสิบวางอยู่กับฉัตรธินกร <coughs> ฉัตรธินกรใบกลมอันนี้คือเปิดเปิดด่างแจ่มมากสวยมากนะพี่ฉัตรธินกรหน้านี้เนาะนี่สามร้อยบาทครับพี่กระถางห้านิ้วสามร้อยบาท ฉัตรธินกร สวยๆครับพี่ไม้ฮูปอเออนี่ใบใหม่แจ่มออกมาเลย อันนี้เป็น บอนด่างปลาคาร์ฟบอนใหม่ใบกลมด่างปลาคาร์ฟครับพี่ชื่อว่าม่านเมคาเนาะม่านเมคาสวยมากสี่ร้อยบาทครับพี่ไม้จำนวนน้อยไม้ใหม่นี่ใบใหม่เปิดมา สุดจัดสุดจัดสวยจริงม่านเมคาสี่ร้อยบาทครับพี่สี่ร้อยบาท ม่านเมคาใหญ่ๆสวยๆใบกลมปลาคาร์ฟครับพี่อ่ะแบ่งบอนเก่ากันหน่อยเก่าแบบเก่าจริงเก่าแบบแทบไม่มีใครมีผมบอกเลยชื่อว่าพี่เพกเนาะ อ่าพี่เพกไม้ถ้าจะผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นน้องทศกัณฐ์นะพี่พี่เพกเนาะอยู่ในตับรามเกียรติ์เป็นยักษ์ เป็นยักษ์เป็นน้องทศกัณฐ์ถ้าผมจำไม่ผิดจะรู้ว่าอยู่ตับรามเกียรติ์ไม้เก่าหายากมากครับพี่ นี่ ผมก็เพิ่งผ่าออกมาเนี่ยเพราะว่าเก็บต้นแม่ไว้นานมากไม่ให้หัวเนาะพี่เพกแบ่งสามร้อยบาทแล้วกันพี่ไม้เก่า น่าเก็บสุดๆมีแค่ สองต้นนี้เนาะที่เจอเนาะ สองต้นนี้นะครับพี่ไม้เก่าแทบจะสูญพันธุ์แล้วมั้ง <laughs> ให้หัวน้อยแล้วก็ผ่าขึ้นนะกว่าจะขึ้นเลยอ่ะมีแบ่งสองต้นครับพี่พี่เพกเนาะ สามร้อยบาทน้องทศกัณฐ์ผมจำไม่ผิดนี่ยักษ์ยักษ์อยู่ตับยักษ์ตับรามเกียรติ์อ่ะแล้วก็อันนี้ ปราสาทอ่าไม่ใช่ อะไรนะ ปราสาทเพชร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 อ่าป้ายนะพี่ปราสาทเพชรป้ายมาแล้วเนาะ ปราสาทเพชรสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ปราสาทเพชรกระถางห้านิ้วนะครับกระถางห้านิ้วสามร้อยห้าสิบบาทต้นนี้เป็นลูกไม้ใบหอกครับพี่ลูกไม้ด่างแดงใบหอกสวยๆจะสี่ร้อยบาทกระถางห้านิ้ว ลูกไม้ใบหอกด่างแดงเดี๋ยวโตมาจะมีด่างทองเลยนะมีสวยมากนะ เล็กเดี๋ยวด่างแดงก่อนอ่า ด้านนี้เป็น อ่าบอนมีแข้งอยู่ในกลุ่มตระกูลบอนกาบชื่อว่าเทพราชานะพี่สามร้อยบาทเนาะหลอดใบด่างเหลืองออกมาเลย เทพราชาสามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาท อ่ะไม้ใหม่พันขุนผาไม้กระดูกม่วง ด่าง ขาวแดงตอโตสวยมากครับพี่ไม้ใหม่ จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วพันคุณผาแบ่ง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะต้นนี้ด่างสวยเลยอ่ะต้นนี้ลูกไม้เมล็ดครับ นี่ อ่ะต้นนี้ ลูกไม้เพาะเมล็ดครับพี่ลูกไม้เพาะเมล็ด ต้นใหญ่สวย อ่าต้นนี้แบ่งหกร้อยบาทแล้วกันพี่หน้าชมพูหวานเลยหน้าชมพูหวานหกร้อยบาทลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับพี่ ลูกไม้เมล็ดสวยมากหกร้อยบาท ตรงนี้อันนี้อันนี้เป็นบอลบอลเราส่งลูกค้า อ่า นี่ครับพี่ประสานกายหนุมานประสานกายไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อป้ายสวยป้ายแจ่มเลยหนุมานประสานกายนะครับสามร้อยบาทครับพี่พี่สามร้อยบาทเนาะอันนี้ใบนี้มีตำหนินิดนึงนะครับพี่น่าจะเป็นตอนวางผูกแล้ว อ่ากระถางหนีบนะครับพี่เนาะใบใบใบล่างครับใบล่าง อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะครับพี่ สามร้อยบาทหนุมานประสานกายนะครับพี่ไม้หน่อแล้วก็ต้นนี้กันไม้หน่อแต่ใบใหญ่มาก ใบใหญ่มากหลอดใหม่ม้วนเบลเลอร์ออกมาเลยครับพี่สามร้อยบาทครับพี่หนุมานประสานกายแยกหน่อเนาะไม้หน่อไม้หน่ออ่ะ มาบอนทรงอ่าเขาจะเรียกว่าทรงอะไรทรงแปลกแล้วไป บอนทรงถ้วยบอนทรงถ้วย ชื่อว่าช้อนซับนะพี่ ชื่อว่า ช้อนซับช้อนซับ ช้อนซับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่สองร้อยห้าสิบบาท ช้อนซับเออทรงแบบทรงถ้วยๆกลมๆห่อนะพี่เนาะ นี่ กระดูกชมพูพื้นเขียวสวยสองร้อยห้าสิบบาทมีต้นเดียวนะพี่ช้อนซับเนาะ อ่าแล้วก็ตอนนี้มณีล้อมเพชรไม้แยกหน่อครับพี่มณีล้อมเพชร ไม้แยกหน่อหน้า original นะพี่หน้าดั้งเดิมเนาะตอนนี้หน้าดั้งเดิมไม้แยกหน่อสี่ร้อยบาทครับ หลอดใหม่แจ่มมาแล้ว สี่ร้อยบาทมณีล้อมเพชรไม้แยกหน่อนะครับอ่ะต้นใหญ่ก็หน่อยกระถางแปดนิ้วมณีรุ่งแสงครับพี่มณีรุ่งแสงต้นใหญ่จึ้งๆกระถางแปดนิ้วใบใหญ่มาก ใบนี้ใบล่าสุดด่างเหลืองทองมาเลยสวยมากครับพี่มณีรุ่งแสง นี่ สวยมากกระถาง แปดนิ้วอันนี้หน่อเขานะพี่หน่อเขานะ หน่อเขานะผมไม่มั่นใจว่าตรงเนี้ย เป็นคนละหน่อน่าจะน่าจะเป็นคนละหน่อครับพี่เนี่ยมี น่าจะเป็นคนละหน่อกันตรงนี้นะนี่อันนี้เขาอยู่ลึกอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นคนละหน่อด่างสวยเลยหน่อเขา มณีรุ่งแสงนะครับพี่มณีรุ่งแสงแบ่งหนึ่งพันสองร้อยบาทครับพี่หนึ่งพัน สองร้อยกระถางแปดนิ้ว ด่างสวยแจ่มๆมณีรุ่งแสงนะครับ หนึ่งพันสองร้อยบาท กระถางแปดใหญ่ๆสวยๆจ้ะใหญ่ๆสวยๆ อ่า ด้านนี้เป็นมณีอ่าไม่ใช่เป็นเบญจรงค์น้ำทองฟอร์มกอแล้วกันพี่กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วสามร้อยบาทนะครับมี สองต้นในกระถางเป็นชิ้นเดียวกันนะพี่โผล่ขึ้นมานะสองต้น อ่ะสามร้อยบาทครับพี่เบญจรงค์น้ำทองด่างสวยๆต้นนี้ แล้วก็มามีอ่า เพชรเจ็ดสีต้นนี้เพชรเจ็ดสีครับพี่ไม้แยกหน่อเพชรเจ็ดสีกระถางหกนิ้ว เพชรเจ็ดสีสวยๆ กระถางหกอ่า เอาสามร้อยบาทแล้วกันพี่สามร้อยบาทเนาะเพชรเจ็ดสีไม้หน่อไม้หน่อกระถางหก ใบใหญ่ๆด่างสวยๆสามร้อยบาทเพชรเจ็ดสีนะครับถัดมาด้านนี้มีอ่าพันท้ายนรสิงห์ครับพี่พันท้ายนรสิงห์กัดสีแจ่มสุดจริงๆมีหน่อน้อยจิ๋วๆออกมาแล้วด้วยนะครับผมกระถางห้านิ้วพันท้ายนรสิงห์ต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่ แต่ถ้าเลี้ยงเอาเอาเขียวไปเลี้ยงอ่ะผมว่าเอาแบบนี้ไปดีกว่าพี่อันนี้คือสวยแล้ว <laughs> กัดสีมาสวยแล้วเนาะสองร้อยห้าสิบบาทพันท้ายนรสิงห์นะพี่เดี๋ยวจะถ้าจะรอเขียวๆก็ต้องเลี้ยงอีกหลายเดือนอยู่เออเอาแบบนี้ไปสวยเลยครับพี่สองร้อยห้าสิบบาท กระถางห้านิ้วอ่า อันนี้เทวกรรมลังรักครับพี่เทวกรรมลังรัก เทวกรรมลังรักสองร้อยบาทนะครับตัวนี้ด่างสวยมากเลยหลอดใหม่แจ่มออกมาเลยกระถางห้านิ้ว เทวกรรม ลังรักสองร้อยบาทนะจ๊ะอ่ะ ไม้เก่าก็หน่อยสมภารคงไม้เลในตำนานครับพี่ไม้เลในตำนานที่ยังแลอยู่เพราะว่า เขาค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรให้หัวน้อยเนาะเวลาผ่ามาเลยจำนวนมันเลยมีน้อยนะพี่แล้วผ่ามาก็ต้องรอเขาป้ายแบบนี้ด้วยนะพี่เนาะป้ายแดงแบบนี้ด้วย ไม้มันเลยแบบว่ายังไม่เกลื่อน อารมณ์คล้ายๆพวกสยามนฤมิตเลยไม้ไม้ทำยากหน่อยมันก็เลยแบบยังไม่เกลื่อนในตลาดนะครับพี่ ต้นนี้กระถาง หกนิ้วสมพานคงสมพานคงกระถางหกนิ้ว แบ่ง อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทแล้วกันครับพี่หนึ่งพันเจ็ดร้อยอันนี้ไม้ปีนะต้นนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทไม้ปีนะพี่คือเลี้ยงมาปีปีกว่าแหละ ปีกว่า ไม้อายุปีกว่านะครับต้นนี้นี่ คือเขาเป็นไม้ฟอร์มนี้ครับพี่คือเขาจะแบบว่าถ้าเลี้ยงเป็นปีไม่จะไม่ฟอร์มสูงพุ่งนะครับพี่เขาจะเป็นฟอร์มนี้เนาะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแล้วกันครับพี่หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท สมพานคง สนใจต้นไหนก็โทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดนะพี่สามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ